Audio Jungle.
ที่หอประชุมเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญพระราชกระแสชมเชยและมอบกระเช้าพระราชทานแก่นายบุญยกเพ็ญนุ่นประชาชนจิตอาสาที่ทำสาธารณประโยชน์ในพื้นที่อำเภอชนแดนโดยไม่ได้มุ่งหวังสิ่งใดตอบแทนโดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมในพิธีสำหรับนายบุญยกเพ็ญนุ่นเป็นที่รู้จักกันในนามของเปียกถั่วงอกเกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2500 อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 1010 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพาะปลูกถั่วงอกโดยที่นายบุญยกร่วมกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2559 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและต่อมาได้สมัครเป็นจิตอาสาตามโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อทำสาธารณประโยชน์ในพื้นที่อำเภอชนแดนโดยหลังจากที่นายบุญยกนำถั่วงอกไปขายที่ตลาดก็จะกลับไปนำอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดออกมาถางหญ้าทำความสะอาดบริเวณสองข้างถนนนอกจากนี้ยังได้สละทรัพย์สินส่วนตัวซื้อวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมถนนที่มีความชำรุดทรุดโทรมทั้งถนนสายหลักสายรองและตามซอยในหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอชนแดนเพื่อลดอุบัติเหตุจากการเดินทางของประชาชนโดยทั่วไปและทำเป็นกิจวัตรประจำวันโดยที่ไม่ได้มุ่งหวังสิ่งใดตอบแทนจึงถือเป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะและสมควรได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนโดยทั่วไป
ได้ให้มา และให้ถือเป็นแบบอย่างของจิตอาสานะครับว่าเนี่ย ไม่ใช่เราทำแล้วไม่ใช่ว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านไม่เห็นนะครับท่านเห็นท่านทราบนะครับ
เออก็ทำไปเรื่อยๆหินประสานก็มีด้วยเหรอหินประสามอ่ะ เล็กๆอ่ะ
อย่าลืมมะพร้าวหน่อยนะ15ต้นกัน15ต้น
สะพานก็ทำพอสะพานเห็นบ่อย2 ปี
เหรอ
โอ้ยจูงนะก็ทำเคลียร์
ใหม่เองโอ้นี่ นี่ดีนี่ดีด้วยเนี่ย เห็นไหมล่ะ นี่ นี่นะ
หาซื้อไม่ถูก
เอ้าอ๋อจริงๆคราวหน้ากูตั้งตัวเป็นอาจารย์เลย